อย่าบีบอกว่าอยู่
สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะไปส่งสมุนไพรนะครับ รักษาไทรอยด์ไซนัสเลือดจางนะครับ
เร่งดีมั้ง
เป็นอีกโรคหนึ่งนะครับที่สามารถใช้สมุนไพรในการควบคุมความรุนแรงรักษาของโรคได้ดีตามที่ได้บันทึกผลการรักษาผู้ป่วยไทรอยด์ทั้งแบบไฮเปอร์
เล่นค่ายานั่น อย่าไปกัด
ไทรอยด์เป็นพิษไฮเปอร์ ไทรอยด์ไทรอยด์ต่ำไทรอยด์ฮาชิโมโตะมะเร็งไทรอยด์ที่มีอาการคอ
ออกไป
บวมโตนะครับคอโพก
อยู่ตรงนั้นที่ทำงาน
ตาปูดและก็โรคไซนัสเลือดจางเป็นต้น ซึ่งสมุนไพรสามารถรักษาให้หายเป็นปกติได้นะครับ วิธีรักษาไทรอยด์ให้หายขาดนะครับ สิ่งที่เกี่ยวข้องถึงกันของโรคไทรอยด์คืออาหารระบบเลือดและความร้อนนะครับ และสิ่งที่ทำให้ต่อมไทรอยด์ฮอร์โมนไทรอยด์ผิดปกติทำให้ป่วยเรื้อรัง นะครับ นานหลายปีและยังไม่หายนะครับ ป่วยก็เพราะยังใส่เครื่องปรุงรสที่ทำจากถั่วเหลืองและผงชูรสนะครับ
เป็นเด็กอะไรอันนี้
ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ถั่วเหลืองและก็ผงชูรสนะครับ ผู้ป่วยไทรอยด์นะครับ ควรนอนนะครับก่อน4 ทุ่มนะครับ วิธีการนะครับให้นำยา1ชุดนี้นะครับ ตัว1ชุดนี้นะครับ ใส่ลงในหม้อแล้วก็ใส่น้ำพอท่วมตัวยานะครับ หรือประมาณ3 ลิตร ต้มให้เดือดประมาณ 30-40 นาทียกขึ้นจากเตานะครับ แล้วก็ ให้ทานนะครับก่อนอาหารนะครับ นะครับเช้านะครับ1แก้วแล้วก็เย็น1แก้วหรือก่อนนอนก็ได้นะครับ งดทานอาหารแสลงนะครับที่มีฤทธิ์ร้อนถั่วเหลืองผงชูรส
เก็บ
ควบคุมอารมณ์ไม่ให้เครียดนอนไม่เกิน4 ทุ่มแล้วก็จึงหายป่วยได้นะครับ
แล้วมันทุกปีเดี๋ยวนี้
สนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ เราขายอยู่ที่สำหรับลูกค้าที่โอนก่อนชุดละ 1,000บาทนะครับ
เอามาเก็บไว้ก่อน
ชุดละ 1,000 บาทสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนเรามีบริการเก็บปลายทางบวกเพิ่ม50
อาเล็บ
บาทนะครับ
อาเล็บ
สนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับที่ 0847492667 นะครับ
เก็บไว้ก่อน
สวัสดีครับ